UgPhone แอปสำหรับปล่อยบอทฟาร์มเกมตลอด 24 ชั่วโมง ให้บริการเช่ามือถือบนคลาวด์เหมาะสำหรับคนที่มีบัญชีเกมหลายบัญชี แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวนั่นเองนะครับ ถ้าคุณใช้ UgPhone เนี่ยคุณจะสามารถฟาร์ม ID ได้แบบยาวๆนั่นเองนะครับ ไม่เปลืองไฟไม่เปลืองเน็ตแล้วก็ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอด้วยนั่นเองนะครับ มีหลายแพ็กเกจให้เราเลือกซื้อนะครับ มีหลายสเปคให้เราเลือกใช้ เพียงใช้โค้ดลด line55 นะครับ ก็จะสามารถลดได้ถึง 20 บาทต่อครั้งนั่นเองนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android iOS และ PC ลิงก์อยู่ใต้ description ใส่ไว้ให้แล้วนะครับทุกคน เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่ผมอีกแล้วนะครับผมนะ DC คนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรแล้วนั่นเองนะครับ วันนี้อัดคลิปหลังจากที่ปิดไลฟ์ทันทีเลยนั่นเองนะครับผมเอาไว้ลงในวันถัดไปนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับรี PVP ตรงเป๊ะครับเที่ยงคืนตรงนั่นเองนะครับรับ ruby เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยววันนี้ครับมาเปิดเกียร์กันนิดนึงแล้วกันนะครับก่อนจะไปหมดไปในเดือนนี้นั่นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวจะดองต่อแล้วนะครับเดี๋ยวไปลุย collabo กันนะครับ วันนี้ผมเนี่ยอยากจะได้แส้สักชิ้นนึงนะครับหวังว่านะอยากได้แส้สักชิ้นนึงนะครับมาเปิดเอามาใส่ให้กับตัวบอสมืดนะครับว่าตอนนี้บอสมืดผมเป็นคาถาแบบเป็นคาถาคริสต์มาส7ดาวอยู่ซึ่งค่ามันเนี่ยค่าเกียร์มันไม่ได้สุดมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้ผมได้แส้เนี่ยก็จะดีมากเลยนะครับมาใส่ให้กับไอตัวบอสมืดได้นั่นเองนะครับผมไอบอสมืดเนี่ยก็จะมีลด cooldown ranger นะครับมันจะได้แบบเก่งจะได้ปล่อยเร็วเหมือนคนอื่นเขานั่นเองนะครับผมนะอ่ะไปดูในกาชาเลยครับตอนนี้นะครับเอ้ยเรามีตั๋ว10ใบขอลองหน่อย <laughs> เปิดไป40ตั๋วในไลฟ์นี่คือ มืดไม่มาเลยสักตัวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ออกเปล่านะครับธาตุมืด10ตัว กิโมโนมาเลยอีก5ตัว ขอมืดสักตัวได้ไหมตัวอะไรก็ได้ให้มันแบบพอรู้ว่าในตู้นี้มันมีหน่อย <laughs> สักตัว เชิบ มืด โอ้โหดุริยางค์โอ้ถ้าเป็นสมัยแบบสัก 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยน่าจะภูมิใจอยู่ตัวนี้อ่ะ มาแล้วนั่นเองนะครับผมอ้าวไม่โหลดไม่โหลดเอาไม่โหลดตู้เราไม่โหลดเอาใหม่เลย ตู้ไม่โหลดแบบนี้ขอโหลดขอเข้าใหม่ออกใหม่เข้าใหม่แป๊บหนึ่งตู้มันไม่โหลดโอเคนะครับเป็นแส้นะครับที่ผมอยากได้นะครับนั่นเองขอสักชิ้นหนึ่งเถอะนะครับแส้มังกรเนาะก่อนที่เราจะไปลุย collabo กันนะครับผมอ่ะขอยกเลิกสัก3ครั้ง แล้วก็ไปย่อยเกียร์ก่อนใช้สูตร <laughs> ไปห้องทดลองหน่อยนึงไปย่อยเกียร์1ชิ้นนี่ แล้วก็ กลับมาที่ กาชา เกียร์ของเรานั่นเอง หมุนอีกแล้วเกมหมุนอีกแล้วหรือว่า ช่วงนี้คนเข้าเยอะผมว่าช่วงปิดลีกนะครับ PVP มันรีตรงแบบเนี้ยคนน่าจะ มารับ ruby แล้วก็มาเปิดธาตุมืดกันเยอะนะครับผมว่าคงไม่มีคนเปิดเกียร์แล้วบ้างในรอบนี้ในเดือนนี้เพราะว่าคนเนี่ยก็จะไปเทที่บอสมืดกันไปเทที่ยมทูตนะครับกันมากกว่าไปเทที่สล็อตกันพวกนี้เนาะ อ่ะเรามาเปิดเกียร์กันดีกว่านะครับผมลองแบบสวนกระแสเขาดูนะครับมาดูว่าจะเกลือไหมหรือ จะลุ่ง จะได้เกิดหรือจะได้แบบเข้าเมนไปเลยอะไรงี้เผาไปเลยนะครับต้องมารอดูกันนะครับไป400 ruby ครับ ก็ยังเป็น5ดาวอยู่นะจ๊ะขอร้องไอ้กี่เผาไม่ต้องมาเซตเล่าปีอ่ะไม่ต้องมี <laughs> ขอร้องเถอะแค่นั้นแหละนะครับเซตไอ้2เซตเนี้ยเซตไอ้เล่าปีเตียวหุยแล้วพวกเนี้ยไม่ต้องมาเนาะ รองเท้ามาครับ3 4โอ้โหต่างหูแล้วชิ้นสุดท้าย5เป็นโล่ โอ้โห เรียกได้ว่าค่อนข้างเกลือมากอ่ะลองเปิดดูครับ400พอละนะครับเดี๋ยวก็เราจะต้องดองรอโคโลโบต่อไปแล้วเนาะนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรูบี้เราก็ค่อนข้างหายากแล้วนะครับบอทมันมาแบบมันมาโหดแบบนี้นะครับทำให้ทีมเราเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเล่นยากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเนาะ เอาละฮะมา กระเป๋าออก skill 8ดาว โอ้โหได้ชุดมาแต่มีจนแบบ <laughs> มันมีจนเต็มแล้วอะไม่เอาขอ8ดาว เกราะขยันออกมาเยอะมาก สักชิ้นเถอะ โอ้โห6ดาวหมดแล้วมั้งผมว่า โอ้โหหมดแล้ว เรียบร้อย400 ruby ผมเรียบร้อยเลยหมดไปเลย คุ้มไหมเนี่ย400 ruby กับชุด1อัน อ่ะ เหนื่อยใจ <laughs> กับการเปิดกาชา เหนื่อยใจจริงๆวันนี้นะครับผมนะอ่ะไปเล่น PVP กันดีกว่าปะ ปิดลีกมาใหม่ๆเนี่ยนะครับบท จะยังโหดไหมนะครับเดี๋ยวมาลองเล่นกันดูเนาะ หมุนไปเลย ใครได้อันดับหนึ่งไม่รู้นะครับแต่ว่าเราก็จะเล่นโอ้โห เฮ้ย อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย ใส่เกียร์แบบนี้ถ้าผมแพ้ขึ้นมาเนี่ยคือผมไม่ยอมนะ <laughs> ผมบอกเลย ใส่เกียร์แบบนี้มาขึ้นอยู่ลีกเดียวกันกับผมได้ยังไงกัน แปลกๆกันเนี่ย แปลกๆไหม มาอยู่ลีกเดียวกันกับผมได้ยังไงกัน โอ้โหคือแบบ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไม skill แรงจัง เฮ้ยแพ้จริงดิ เฮ้ย จะแพ้จริงเหรอ เฮ้ยเกม เขาใส่รองเท้านะเว้ย ช่องกลางผม8ดาวนะ เฮ้ยโอ้โห แพ้เอาได้เนี่ยทำไปเล่น เฮ้ยอย่าทำลายคนเติมเยอะอย่างนี้สิ โอ้โหช่องกลางใส่รองเท้าคืออะไรอ่ะ แพ้ แล้วมันแพ้จริงๆด้วยไง โอ้ดันไม่ออกด้วย แล้วประเด็นคือแพ้จริง แพ้จริงแพ้จัง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โหหนักเลยบอท เกียร์ผมเต็มนะ อัปเกรดธาตุหลายตัวด้วย เราดูฝั่งตรงข้ามดิ แค่ใส่รองเท้า แค่ลดแร่ปล่อยตัวเร็ว โอ้โห เฮ้ย ทีมแบบนี้ผมควรชนะแบบง่ายๆนะ บอสมืดยิง บาล็อกยิงอย่างเงี้ย เมกุมินยิงมันควรจะตาย มันควรจะล้มไหมอะ แล้วอันนี้คืออะไรอะ ผมไม่เข้าใจอะ ผมไม่เข้าใจอะ โอ้โห อ่ะ ยอมแพ้ไปเถอะ เพราะว่า มันแบบ มันชัดเจนว่าแบบ โอ้โห โคตรโหดเลย ดูนะ ดูนะ ทุกคนดูไปนะ อันนี้คือแบบ เขาทำมาโหดเกินไปอ่ะ ดูดิ ดู รองเท้า 4 ชิ้น 5 รองเท้า 5 ชิ้นอ่ะ เหนื่อย ก็ไม่รู้ว่า ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย แล้วทีมผมอ่ะ ทีมผมโดนแน่นอน10 ตัวนะ การบินก็โดนแน่นอนนะ โดนแน่นอนทุกตัวด้วย แล้วโดนแน่นอน8ดาวด้วย แล้วโดนดูดิ ธนู มีด เกียร์ของบากิตั้งแต่2ปีหรือ3ปีที่แล้ว แพ้ครับ แพ้เลย อะไรวะเนี่ย อันนี้คืออีหยังวะจริงๆคือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เกียร์เต็มเต็ม เกียร์เต็มอ่ะ แพ้อ่ะ เอาดิ อ่ะ ไปกันต่อฮะ เมื่อกี้บอทมันอาจจะเล่นเราหนักเกินไปอะ รอบนี้เราอาจจะชนะก็ได้ครับ มาเล่นดู เกินไปไหมอะ ใส่รองเท้าอะ แล้วเกียร์ทีมผมนี่คือไม่ใช่เล่นๆนะ ผมว่าทีมผมนี่ก็ไม่ใช่แบบไก่กาอาราเล่อะไร ผมว่าทีมผมนี่ก็ไม่ได้แย่นะ การใช้ไอเทม ผมก็ใช้ปกตินะ ถ้ามันโกงจังเลย ชวับชวับชวับอ่ะทีมนี้อ่ะพอทีมนี้เล่นง่ายเฉย ทีมเมื่อกี้ เกียร์กากกว่าทีมนี้อีกนะ ถ้าพูดกันตรงๆแล้วอะ เห็นไหม แต่ทีมเมื่อกี้คือแบบ ปี๊ดเลยอะ โอ้เกมก็ถ้า GM มาเห็นคลิปนี้ผมว่าควรจะปรับเนาะมันวนเข้าสู่ยุคที่แบบ คนเติมเกียร์หลักหมื่น มาเจอเกียร์แบบ เกียร์น้อยๆอย่างเงี้ยเราแพ้ผมว่ามันดูไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ อ่ะบอสมืดอัปเกรดธาตุอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องเป็นทีมนี้สิเมื่อกี้ไม่ดีเนี่ย รองเท้าอ่ะ คือแพ้ รองเท้าอ่ะเนี่ยอนูบิสก็รองเท้าอ่ะ ยมทูตก็รองเท้า เนี่ยกินโนกิก็รองเท้า โอ้โหแล้วดูทีมผมเอาไปดูเกียร์ทีมผมบ้างอะเผื่อใครแบบพี่กากเองเปล่าพูดงี้อ่ะผมให้ดูยามาโตะก่อน ยามาโตะปืนคิดมัดนะบอกเลยเกียร์8ดาวนะยามาโตะโคนี่ครับเกียร์8ดาวนะลดแร่3จุดหลบ100ตั้ง100ครบทุกตัวครับบาร็อกเกียร์ครบครับปืนก็มี บอสมืดครับเต็มแล้วครับอัปเกรดธาตุลดแร่3จุดต้าน skill มีครบครับยมทูตไม่ต้องพูดถึงครับนี่ครบครับห่วงยางธนูแล้วก็ไอของประดับตกแต่งนาฬิกาปู่ผมก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับเกียร์8ดาว2ชิ้นนะครับ ไกลทองผมครับ skill เบิลนะเกียร์8ดาวก็มีครับเป็นไงเมโกมินครับ skill เบิลครับหลบร้อยต้านร้อยอัปเกรดธาตุก็มี เจม่วงครับ skill เบิลนะครับต้านร้อยมาลูเดียสครับอัปเกรดธาตุลดแร่ เหนื่อย ผมบอกเลยเล่น PVP รอบนี้เนี่ยยากมากๆยากแบบยากจริงๆไม่รู้จะพูดยังไงแล้วทีมเมื่อกี้ก็เห็นเลยว่าแบบมันยากจริงๆครับถ้า ให้ดีอย่าปล่อยแบบนี้ไว้นานนะครับบอกเลยถ้าแบบให้ดีนะเกมควรจะปรับบอท PVP เนี่ยอย่างน้อยให้มันแบบปรับให้มันดีกว่านี้อีกนะครับให้มันโหดแบบเนี้ยมันเกินไปจริงๆนะครับสำหรับคนที่มันเติมเยอะอย่างเงี้ยคิดดูดิรองเท้าบอสมืดผมเนี่ย ผมเติมสุดนะการันตี 7,000 มายองเนสผมเปิด 3,000 นะครับไอตัวเกียร์8ดาวอาวุธขวานจันทาผมเติมไปประมาณ 8,000 บาทนะผมบอกเลยแต่ละรอบนี่คือไม่ใช่เล่นๆนะที่เสียไปแต่ละครั้งเนี่ยมาเจอช่องกลางที่ใส่รองเท้าอย่างเงี้ยช่องกลางผมบางตัวเป็นห่วงยางนะห่วงยางนี่คือไม่ได้มาง่ายๆนะห่วงยางหน้าร้อนอ่ะเป็นของที่ได้มายากมากแล้วนะแล้วทีมผมเนี่ยมีห่วงยาง2ชิ้น ก็ดูดิห่วงยางดีกว่ารองเท้าด้วยซ้ำนะครับดีกว่าเยอะด้วยนะครับแต่กลับแพ้งงเหมือนกัน อ่ะก็บ่นเยอะนะครับหน่อยละกันนะครับโหเจอแบบนี้ไปคือแบบ ท้อเหมือนกันนะในการเล่น PVP นั่นเองนะครับผมถ้าใครเข้ามาดูกันคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็คอมเมนต์กันได้ครับว่าปิดลีกแล้วได้อะไรกันบ้างนะครับเปิดแล้วได้อะไรกันบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเพื่อให้กำลังใจกันและกันนั่นเองนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับไปแล้ว